สวัสดีครับเลขดับหวยเด็ดนะครับช่องแนวทางการหาเลขดับคัดเลขเด็ดนะครับสำหรับวันนี้คลิปนี้นะครับดับสนิทหลักสิบล่างนะครับก็คือ สูตรนะครับเลขดับที่ยังไม่เคยหลุดเลยนะครับสถิติตั้งต้นที่ผมทำสถิติมาก็จะเป็น 16 มีนาคม 2562 นะครับก็นับย้อนหลังมาถึงปัจจุบันนะครับก็ประมาณ 40 กว่างวดนะครับก็ตีไป 42 งวดนะครับผมก็ คือจะมีสูตรที่ยังไม่เคยหลุดเลยนะครับ9สูตรนะครับผม9สูตรที่ยังไม่เคยหลุดนะครับผม นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับสูตรทุกสูตรนะครับมีโอกาสหลุดนะครับแต่สถิตินะครับจะหลุดมากหลุดน้อยนะครับผมขึ้นอยู่กับสูตรนั้นๆนะครับผมซึ่งสูตรที่ผมใช้อยู่นะครับ หลัก10ล่างนะครับ78สูตรนะ78สูตรทั้งหมดนะครับก็มีสูตรที่ยังไม่เคยหลุดเลยก็คือ9สูตรนะครับก็ ผมจะทำสถิติย้อนหลังนะครับก็คือทำให้ดูย้อนหลังก็10 งวดย้อนหลังนะครับก็16 กรกฎาคม 63นะครับผม16 กรกฎาคม 63 เป็นตัวตั้งต้นนะครับ16 กรกฎาคม 63 เป็นตัวตั้งต้นนะครับทั้งหมด9สูตรนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9นะครับ9สูตรที่ยังไม่หลุดนะครับก็ เรามาเริ่มกันที่วันที่1 สิงหานะครับก็สูตรนะครับผมใช้จริงนะครับผมสูตรที่ผมใช้จริงนะครับ ก็เอาเฉพาะสูตรที่ยังไม่เคยหลุดนะครับที่หลุด1ครั้ง2ครั้งก็ผมจะไม่เอามานะครับ นี่ นะครับ อันนี้สูตรที่1ยังไม่เคยหลุดเลยนะครับสูตรที่4นะครับ สูตรที่8สูตรที่21นะครับส่วนสูตรนี้24คือหลุด1ครั้งนี่สูตรที่25 35นะครับหลุด1ครั้ง สูตร38ยังไม่เคยหลุดนะครับนี่ ก็จะนับรวมก็ประมาณ นะครับ9สูตรนี่สูตรที่52นะครับ ยังไม่เคยหลุด สูตรที่59นะครับ ยังไม่เคยหลุด นะครับ สูตรผมใช้ จริงนะครับผม นะครับนี่ สูตรทั้งหมด มีสูตรทั้งหมด78สูตรนะครับ78สูตร นะครับอันนี้สูตรยังไม่เคยหลุดนะครับ นี่ยังไม่เคยหลุดอันนี้หลุด นะครับก็มาเริ่มกันเลยนะครับผม มาเริ่มกันเลยนะครับผมก็1สิงหานะครับก็จะมีทั้งหมด9สูตรนะครับผมก็จะบอก805416422นะครับ805416422นะครับผม นะครับหลัก10นะหลัก10 1สิงหาออก92นะครับหลัก10เป็นเลข9นะครับผมมาดูว่ามีเลข9ไหมนะครับกลุ่มนี้9สูตรนะครับดับสนิทนะครับผม 16 สิงหานะครับ 641744969 นะครับ614 641744969 นะครับผม ล่างออก 88 หลัก 10 เป็นเลข 8 นะครับมาดูมีเลข 8 ไหมไม่มีนะครับกลุ่มนี้ 9 สูตรดับนะครับผม 1 กันยานะครับ 477430308 นะครับ 477430308 ออก 98 นะครับหลัก 10 เป็นเลข 9 นะครับ 9 สูตรดับมีไหมเลข 9 ไม่มีนะครับดับสนิทนะครับผม นะครับ ก็ตามต่อ 16 กันยาครับผม 16 กันยา 634078223 634078223 นะครับก็ออก 57 หลัก 10 เป็นเลข 5 นะครับ 10 เป็นเลข 5 นะครับมาดูครับมีเลข 5 หรือเปล่านะครับไม่มีนะครับ ไม่มีนะครับแสดงว่ากลุ่ม 9 ตัวนี้ดับสนิทนะครับผม ก็มาดู 1 ตุลาครับผม 1 ตุลา 274120319 เอ้ย 274120316 นะครับ 274120316 ออก 59 นะครับหลัก 10 เป็นเลข 5 นะครับมาดูกลุ่มนี้ไม่มีเลข 5 นะครับผมไม่มีเลข 5 นะครับแสดงว่า 9 สูตรดับนะครับผมดับสนิทด้วยนะครับ 16 ตุลานะครับผม 262027088 2 มี 6 2 0 2 7 0 8 8 นะครับออก 38 นะครับหลัก 10 เป็นเลข 3 นะครับมาดูมีเลข 3 ไหมครับไม่มีครับ 9 สูตรนี้ดับนะครับผมไม่มีเลข 3 นะครับ 1 พฤศจิกนะครับผม 06 นะครับ 33 77 55 0 06 33 77 55 0 นะครับออก 40 นะครับหลัก 10 เป็นเลข 4 นะครับ 9 สูตรนี้ไม่มีเลข 4 นะครับ ดับสนิทนะครับออกเลข 4 นะ 16 พฤศจิกนะครับผม 16 พฤศจิกนะครับ 025695282 025695282 นะครับออก 46 นะครับผมหลัก 10 เป็นเลข 4 นะครับมาดูนะครับ 9 สูตรนี้ไม่มีเลข 4 เลยนะครับโอ้โทษครับ <laughs> ไม่มีเลข 4 นะครับก็ดับสนิทนะครับ 9 สูตรนี้นะ มาดูนะครับ1 ธันวานะครับ 414545537 414543 4145455537 นะครับก็ออก 84 หลักหน่วยเป็นเลขเอ้ยหลัก 10 เป็นเลข 8 นะครับเนี่ยกลุ่มนี้ไม่มีเลข 8 เลยนะครับเนี่ย 90 นี้ไม่มีเลข 8 ดับนะครับดับโอ้โห มาดู 16 ธันวาครับผม 16 ธันวาก็จะเป็น 666 020 463 666 020 463 นะครับนี่คือเลขดับนะครับผมออก 70 นะครับเลข 10 เป็นหลัก 10 เป็นเลข 7 นะครับเนี่ยไม่มีเลข 7 เลยนะครับเด่นก็คือ 7 นะครับ เข้า 7 เดี๋ยวมาดูคร่าวๆนะครับเด่นอะไรบ้างนะครับ 1 15นะครับ78นี่คือเด่น4ตัวนะครับ1578ก็เข้าที่เลข7เนี่ยนะครับเพราะว่านี่คือเลขดับนะครับ1 5 7 8ถูกแล้วนะครับเนี่ยเข้าที่เลข7นะครับผมแล้วก็มาดูในส่วนของ30ธันวาคม63นะครับผมเลขดับนะครับ3เลขดับ9 9 0นะที่ยังไม่เคยหลุดนะครับที่ยังไม่เคยหลุดไม่ใช่ว่าจะไม่หลุดนะครับ หลุดแต่โอกาสหลุดมันน้อยนะครับผม เราก็จะใช้นะครับว่า ตามต่อ 070942712 070942712นะครับนี่คือ9สูตรที่ดับสนิท42งวดนะครับในงวด30ธันวาคม63นะครับเราก็จะมาคัดเด่นในนี้เด่นของเราก็จะมี4ตัวนี่ นะครับ3568 3568นะครับนี่คือดับนะครับผมเหลือเด่นนะครับเนี่ย3568นะครับผม3568นะครับ3568นะครับ นะครับนี่คือตัวเด่นนะครับ จับเอาเลยนะครับ มีเด่น4ตัวนะ เด่น4ตัวนะครับ เด่นสุดๆก็จะเป็นนี้คิดว่านะครับผมตามสูตรนะครับ ตามสูตรให้ตามสูตร เด่นหมดก็ได้แต่ผมชอบตัวนี้ นะ ตามสูตรผมใช้78สูตรมาตัดนะก็จะเหลือตัวนี้นะแต่ถ้าใครไม่ชอบนะครับก็เอาทั้งหมดก็ได้นะครับไม่มัน4ตัวเองนะครับผมเป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะครับผมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเป็นแค่สถิติทางคณิตศาสตร์นะครับสถิตินะครับที่ผมใช้16มีนา62นะครับจนถึงปัจจุบันนะครับยังไม่เคยหลุด9สูตรนี้นะครับทุกสูตรมีโอกาสหลุดนะครับแต่ มันยังไม่หลุดนะ มันยังไม่หลุดนะครับผมก็อย่าลืมนะครับสนับสนุนนะครับเลขสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ สนับสนุนเลขกินแบ่งรัฐบาลนะครับก็สนับสนุนรัฐบาลนะครับผมนะครับช่องเลขดับหวยเด็ดนะครับก็ สนับสนุนรัฐบาลนะครับไม่สนับสนุนในส่วนของ ทางที่ ผิดกฎหมายด้านอื่นนะครับผมนะครับก็ย้ำอีกครั้งนะครับเป็นแค่สถิตินะครับสถิตินะครับ เป็นแค่สถิติทางคณิตศาสตร์นะครับก็ถูกใจนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเลขดับหวยเด็ดนะครับผิดพลาดประการใดนะครับก็ขอโทษขออภัยนะครับผมก็ แบ่งปันความคิดเห็นกันได้นะครับก็สำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับผม